ของใช้แล้วก็แวะกันมาที่กองการกุศลศาลากลางน้ำหรือศาลาจตุรมุขได้นะครับคุณโยมก่อนจะไปใกล้จะกลับเคหสถานบ้านเรือนของท่านก็เชิญชวนญาติ
ก็ขอเชื้อเชิญทุกท่านทุกคนพี่น้องทำบุญร่วมกุศลกันได้
ตั้งไว้อยู่ที่กอง
เออเอาไว้กันก่อนลูกไว้กันก่อน
เชิญชวนญาติโยมสาธุ
ทำบุญร่วมกุศลกันบริจาคไถ่คอกันพี่น้องก็แวะ
ที่จัดอยู่ในงาน
เอาไว้กันก่อนพี่น้องทำบุญร่วมกุศลกันไปปัจจัยไถ่คอนะ
กันเข้ามาก่อนจ้า แวะกันเข้ามาที่กองการกุศลศาลากลางน้ำเชิญนะจ๊ะคุณโยมท่านใด
เอาลูกสาวมานี่ลูก
นะครับนำเอาแผ่นทองเข้าไปภายในวิหารได้นะฮะหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารที่จะตักบาตรหลวงพ่อ ตักบาตรเหรียญสตางค์พระประจำวัน ตักบาตรข้าวสารเติมน้ำมันตะเกียงต่ออายุในช่วงนี้ก็ขอเรียน
นักเรียนตัวเล็กๆเป็นเด็กโรงเรียนประถม จะทำการแสดงบนเวทีให้ท่านสาธุชนทุกคนความสามารถถึงความน่ารักของนักเรียนดังนั้นจึงขอเชิญเจริญพรท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านแวะเวียน วันนี้โชคลาภเกิดกับท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ดังนั้นท่านสาธุชนที่เข้ามาที่ในสองพันเก้าร้อยวันที่สิบหกกุมภาพันธ์วันสุดท้ายของงานประจำปี ดังนั้นท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่มีเพียงทางสบาย กองอำนวยการกองการกุศล ตั้งแต่การ โดยเฉพาะกิจกรรมท่าน
สิบห้าครับ
ในตองอังเปาก็เป็นงานประจำปีของวัดหนองแขมโยมสาธุ จากนั้นก็มีโชคดีโยมลอตเตอรี่ในซองอั่งเปาในซองอั่งเปามีลอตเตอรี่หนึ่งใบ ลอตเตอรี่ไว้เป็นโชคเป็นชัย โยมแลกเหรียญเปลี่ยนสตางค์ได้โยมที่กองอำนวยการแลกเหรียญเปลี่ยนสตางค์ได้ที่ความสะดวกในการแลกเหรียญเปลี่ยนสตางค์ โยมสาธุจะขอบใจมากโยมให้โยมโชคดีโยมให้ถูกลอตเตอรี่ในซองขอให้หลวงพ่อ หลวงพ่อพระพุทธเจ้าหนึ่งสองร้อยบาทท่านจะได้รับซองอั่งเปาในซองอั่งเปาจะมีลอตเตอรี่หนึ่งใบไปให้ศีลให้พรคนรับก็จะเป็นที่พึงพอใจเมื่อพึงพอใจทั้งผู้ให้และพอใจทั้งผู้รับก็จะได้ ตั้งกระเป๋าซองอั่งเปาไปไปแจกคนรักไปแจกคนดีไปแจกผู้หลักผู้ใหญ่
สองไม้ครับ ราดเลยครับ ผมว่าอร่อยแน่เลยนวล อ๋อราคาเท่าไหร่ครับผม ยี่สิบห้า
แยกค่ะ แยก แบงค์พันได้ไหมคะ ได้ค่ะ ช่วยทำอะไรวะอ๋อ
ช่วยหน่อยค่ะ
แดงเจ็บ
ถูกแล้วคุณต้องใส่แบบนั้น
วันสุดท้ายของงานประจำปีงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์
ป้าแตนเหรอ
เดี๋ยวกินของป้าแตนได้ไหม
มีเหรียญหลวงพ่อโตอยู่หนึ่งองค์ที่อยู่ในซองอั่งเปาจะคุ้มครองป้องกันญาติสนิทมิตรสหายคนรักของท่าน ดังนั้นดีกว่าดอก หลวงตา นะครับ ก็ ท่านอยู่ในพระองค์ก็ขอให้ประนมมือไว้นะครับ